สบายดีทุกคน มาฮอดเถิงเติบเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าเจ้ต่วนกับผัวหากะสิกินข้าวเช้าพี่น้องหากะ
กินบ่นมนะ
ฟื้นเนาะน้องเอิญก็ได้พี่น้องเอ้ย
กินนมบ่
ให้นี่ไปซื้อให้
มากินโอ๊ะมึงบ่กินบ่
บ่ มันบ่ตายง่ายดอก
บ่มึงบ่กินบ่นี่นะมึง
มามาสิกินน้ำนี่หิวเด้ หิวน้ำเอามาจอกนะต้น มันได้ยังมาให้กินนะ
จับ
เอาเนี่ยเนี่ยกินมาแต่เฮือนนั่นแหละ
อีต่วนได้ตั้งแต่แจ่ว
เดี๋ยวกบกับท่านเห็ดเนาะมันก็เลี้ยงงูอะ
กินแนะนำนะข้าวกับหิวน้ำนี่
กันได้ไหม มากินข้าวแล้วแม่มันกระเทศเลย
อืม
มากินโล
ยังบ่อยาก
เออโอเค
เอาบ่ได้กินแต่เช้าบ่ได้บ่อยาก
อยากบ่อยากก็มากินยันน่ะตายอีก ตายสู่คิดเอ็ด
เอฟ ซี ว่าคือบ่ขาย
บ่วงเลยแม่บ่วง
เอฟ ซี ว่าคือบ่ขายงัวนะตวน
บ่วงใหญ่กัน
เอฟซีสิซอยบ่
เอฟ ซี ว่าคือบ่ขายงัวนั่นสิไปยืมมันเงินรวมเห็นยัง เอฟ ซี ว่ะ
ขายงัวมันก็ขายบ่ทันเลยเนาะพี่น้องใครสิมาเอาให้เจ้า
มันต้องได้ กระทันหันแม่นบ่
อืมมันก็ทันหัน
เพราะว่าอ่าพ่อค้างัวก็จักอยู่เป็นลมเป็นแล้งอยู่ไส
อืม
ทางขายนะมันขายอยู่แล้วคันจำเป็นนะพี่น้อง ทุกคนนะ มันบ่ตายดอกหากระพื้น
อืม
ให้ให้
มามาหน่อยมา
มามามึงก็มากินได้ไหม
กากะกูหลุดตกใจเฮ้อกูบ่ได้อยากอิหยังนี่อันนั้นนี่
เอาบ่อยาก
ดับ
ซี้น
ชิ้นแห้ง
บ่
ลาบเป็ดลาบ
หมู
เออ
หมู
หมู
อืมไผเฮ็ดบักเนาะ
ชิ้นแห้งหมู
บักเนาะเด้อมึง
บ่แล้วตัวนี้นะซื้อนี่นะชิ้นแห้งนะ
ลาบหมูเด้อค่ะ
มามีมา
บ่แม่นลาบหมูลาบหมูสบ่ลาบเออลาบหมูแม่นแหละลืม
นี่มันนี่ดู
เดี๋ยวนะ
ถ้วยเฮานะมี
แกงหน่อไม้
แล้วก็
แล้วถ้วยเอาเอาออกมาเลย
บ่ต้องออกมาดอกบ่อยาก
ถ้าบ่อยากก็บ่ต้องออกมา
เอาเอาออกมา
อืมอืมไม่หาหมองล่างยาก
เออ
ไปกินแล้วนี่
สบายดีพี่น้องมากินข้าวต้องกันนะ
เด้อพี่น้องมากินข้าวกันเด้อ เอากินทำไมนี่
สิได้นอน สิได้นอนโรงหมอหลายคืนอยู่ดอกคันได้มาน่ะ ได้เมื่อไวอยู่ดอกแต่ หมอบอกผัวยายแปรก็ยังว่าหาหกคืนมาแล้วสองคืนก็ยังได้เมื่อ อันน่ะพี่น้องห้องห้องผัวยายแปรพูดตัว
แจ่วเฮ้ยโอ้ย แจ่วเป็นเอาไป
จนสิบเอ็ดโมงกว่าหาก็กินข้าวเช้า
น่ะ
โอ้ยหนทางนะพี่น้องเอ้ย บ่เปื้อนผัดคุ้ม
อืม
เมื่อวานนี่ผัดเปื้อนจักสิว่าแนวใด เจ้ต่วนนั่นคันนอนน่ะสิบ่ได้นอนว่าซั่นพี่น้อง
หนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม
ใจ พอพระราชนอนเผาลูกสาวกกเพิ่นเจ้ต่วนก็นอนเผางัว
ก็เลยจะนอนเดี๋ยว
อืม
มึงก็เอาอีวิมานอนนำติ
เฮาสิเขาหัวกูนี่
อีพรมยายพรมก็บ่อยู่บ้านนี่คันยายพรมอยู่ยังว่าเนาะเป็นหมู่
แต่ก็มายืนอยู่ปะ มันบ่ได้อันนั้น
เจ้ต่วนบ่อยากนอนโรงหมอเจ้ต่วนว่ะ
บ่ได้แห้งมันบ่ มันเศร้าเหรอ
น้องๆเป็นระยะ น้องแห่งอันตรายกูเตียง
<laughs> อีต่วนย้านหมอ ฮะ
มันลายตามันเหรอ
ลายตาเบิ่งติโทรศัพท์น่ะอย่าเบิ่งติ
อย่าเบิ่งโทรศัพท์
โว้ย
เจ็ดให้เอื้อยนี่
วางโทรศัพท์มาเสร็จซะก่อน
นี่เอาน้ำเจ็ดให้เอื้อยฮะ
นั่งน้ำมันนั่งน้ำมันแน่นั่งน้ำมันแน่เลยมาเบิดหลาย
มื้อนี้คนไข้บ่หลายพี่น้องเฮามามื้อยายแปรน่ะป๊าดที่คนไข้เต็มเลยทึ่นๆ กินกินมันอิ่มแล้วอย่าไปเล่นตาลายก็ได้ ได้ใส่ออกซิเนาะพี่น้องเนาะใส่ออกซิแหย่ท่อส่งพี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้สะดวกถ่ายนะพี่น้องเนาะ อืม กินข้าวกินน้ำเด้อเอิ้นเด้อ แซ่บเซยบ่กินข้าวอยู่โรงหมอว่าอีหลีเฮากินบ่แล้วได้ กินแล้วเฮาอยากกินแล้วเฮาอยากอีก
อื่นต้องตื่น
<laughs> เฮาเฮาเฮาเจอมาแล้วกินแล้วมันอยากอีกมันกินบ่แล้ว มันบ่คืออยู่เรือนเฮาติเนาะแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย มีไผอยากเจออยากพ้อ คนก็ เมื่อเตียงหนึ่งแล้วบางได้นี่พี่น้องเอ้ยตอนมาฮอดนะเขาเจ้าส่งคน ขึ้นเมืองอ่าใหญ่พี่น้องแขวงสะหวันนะเขตเนาะใส่รถอิหยังเกาะวีวอวีวอไปหั้นเด้พี่น้องรถตู้น่ะ รถตู้ส่งคนขึ้น <coughs> ล่าสุดนะเจ้ต่วนนั้นย้านหมอพี่น้องกลัวย้านหมอกว่าผีสิเมื่อนอน สิเมื่อนอนอยู่กับผีอยู่ <laughs> เถียงนาว่าซั่น
หานะกูมาสองเตียงตัวนี้นะคนตาย
ฮะ ฮะ
นี่เตียงตัวนี้
คนตายอหลีติเฮ้ย เตียงนี้ สุดใด
จะไปเป็นอย่างประดาไปที่ไทย
อ๋อ
พอดา
เออ
เอามาเอาศพนี่ ไป
เฮ้ย
บอกว่าอย่าเล่นโทรศัพท์
แล้ว แล้วผัวเพิ่นละถามว่าเจ้าบ่ย้านบ่นอนเถียงผู้เดียว ฮ้วย
แค่นี้ยาเสพติดเนี่ย
บอกว่าอย่าเล่นโทรศัพท์
บัดนี้ ไปนั่งค่ะยายพรมยายพรมก็เมื่อบัดยายพรมอยู่ใครอยู่
อ่า กลางกลาง
ไปบักหลิกสิมาบ่
ได้ยินบ่
แม่สมอันนะแม่นะแม่ปิ่นอะไรไปเอาลูกชิ้นแซ่บมาขายไปจักเบิ่งซุอ่ะซื้อลูกชิ้นกินก่อนพี่น้อง สิว่างพี่น้องเหลือสองเตียงสามเตียงทางน้องเอิญพี่น้องเอ้ย แน่เป็นได้นี่แหละอาหารเที่ยงสิบเอ็ดโมงกว่าอาหารเที่ยงนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นแหละค่ำๆเด้อสิได้เมื่อใครก็ใกล้น้องอันนี้พี่น้องเอ้ยมาส่งข้าวส่งน้ำพอมันก็เอื้อยมันบัดดีป่าลุง
สวัสดีปะลุง
บางน้องบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่บ่มีงาน
งานบ่มียังบ่มีงานอืมบ่มีงาน
ยามหน้าน่ะบ่มีงาน อืมคันมีน่ะแม่นบ่ได้อยู่
มีแต่กำลังสิเริ่มปลูกมะม่วง
สู้นะลงเบี้ยล่ะ
กำลังอันขุดคุ้มกำลังอันเฮ็ดภู
หักเพาะแล้วเบี้ยมันน่ะ
เบี้ยนี่สิเอาลงคุ้มเลยบ่ได้บ่ได้
หยอดหยอดในเลยโอ้ตามนั่นพี่น้องเอ้ยมันเป็นหมากกระเตรียมอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อแก่ลงไปขายใส่ไทยลงไปเลย
กินไปคำหนึ่ง
เก็บตัวกันจะกินสำไรข้าวกับผัวกินข้าวกินข้าวเช้ากินข้าวเที่ยงนะกินข้าวสองคาบมื้อนี้นะข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเฮาน่ะนี่อาหารเที่ยงพี่น้องเอ้ย
เขาสั่งให้เลยไม่จริงเขาสั่งเลย
มึงน่ะนางก็ลงมากับย่านางกับลูกสาวนางแล้วก็ย่าก็เอาลูกสาวเมื่อแล้วพี่น้องเอาน้องมีนาเมื่อแล้ว <coughs> เจ้ต่วนว่าอันเตียงแล้วก่อนนี่เตียงนะเตียงนี้เตียงผู้
เสื่อมกระตานะ
คนตายเจ้ต่วนน่ะบ่นอนได้ว่าซั่นสิเมื่ออยู่สองพ่อลูกง่อมๆแหละ <laughs>
อ่ะกุญแจรถ
ทงเสืออย่าไปจกออกเด้อ
ต้องเสียไป
เอาเอาเข้ามาแล้วสะทงดำๆอือเอากระเจหลุดอยู่ใส่อีนี่บาทนี่
ยังและอยู่ลารถแล้ว เอาหายเจ้า
แต่กันหลักไทยกับพี่น้อง
จัดการมาแน่ไกล
อืมบักไก่ใส่หน้านี่ไก่โทรมาพี่น้องใส่อบซีเหี่ยวแหย่โทรส่งพี่น้องเลยกินไหมฮะหมากบัวนะฮะเสียงกระโลนมากินแม่หมากบัวนี่โอ้ยใส่ต่างอีก <laughs> คนไข้กับเมื่อนำเลยเรือสามเตียงพี่น้องไอ้บันแต่ว่าอยู่ในน่ะก็สิบางพี่น้องตอนเฮามาเจาะยาแปรมื้อนะมื้อวันเสาร์นะป้าคนไข้น่ะแถวนี้ก็เต็มพี่น้องเอ้ยวุ่นๆวุ่นอยู่สโลมก็เบิดไว้วันปุกหน่อยนะเบิดจักปุกสองบ่อันนี้ปุกที่สามแม่นบ่ปุกหน่อยนะเป็นยาอันนั้นนะฮะยาแก้ปวดยาฆ่าเชื้อปุกน้อยๆนะ
อ่า ยายวี
ยังใส่ออกซี แหย่โทรส่งพี่น้องเอ้ย ยินบ่ อัน เสี่ยวมีรถใหญ่สิซื้อยังรู้จักพากันมาหาหมอ อันเสี่ยวบ่มีรถใหญ่นี่นะตายแท้เผื่อพอเผื่อสิไปนำพ่อพุดอยู่อันบ่เลี้ยงงัวมา ฮ้าย นี่นะเสี่ยวมีรถใหญ่
ใช้โทน เอาโทนมาถออกไปทีเนี่ย
เอาไปเทอยู่ห้องน้ำ เป่งออกมันมีหม่องเป่งอยู่นะตวน ถ้ามันเต็มนะบอกแม่มึงเป่งใส่โถนะ เป่งทงเหี่ยวนะ
มาสอกเหนียวมาแล้วเว้ย
เอาเสียง <laughs> งวดว่าใส่เบ็ดกบบ่เดี๋ยวนี้ฮะ เสียงกะโลน หลานสาวเจต่วนเออหลานชายเจต่วนหลานสาวหั่นแหละไปอื้อ ตายแล้วก็จูเจต่วนนะพี่น้องไม่ได้ซ้อค่ะตายผู้หนึ่งยังผู้หนึ่งเจต่วน
พยายามจูดอย่างเดียวเลย
เสียงกะโลนน่ะสินอนนำอีเอิ้นมื้อแลงน่ะเสียงกะโลน บ่เสียง
นอนบ่หลับดอก
อะโกยนอนบ่หลับก็นั่ง
จุดหนึ่ง
<laughs> น่ะยังบ่หลับอีกอยู่
บ่
มึงสินอนบ่กูสิจ้าง
อืม
ฮะ
นอนบ่หลับ
สูตรหนึ่งนะ บ่ได้พัดตาลายพะว่า คือบ่กินลงสะเอิญ กลืนบ่ลง
กินยังบ่ได้ดอก เนื้อกินขนม ได้กินได้กินของกินแต่เขากินไหม เขาเคยเป็น
น้ำกินน้ำหันลง
มันไปกินแล้วมันกินน่าจะติดมากกว่าไปกินเขา
เอาตัวน้ำอนามัยนะอย่าเอาน้ำผลนะ ขวดนี่แหละนี่ขวดใหญ่นี่ เสะอุ้ย แบะ <laughs> แบะมันสิมาตรวจพยาธิ
แค่ตัวง่าย
<coughs> เด้ลงสิเบิดละปลูกใหญ่นะ อัน ออกซี่ยังไม่ได้ถอดพี่น้องถอดส่งกะ ถอดเทเหี่ยวออกเลยพี่น้องมันเต็มเนาะ ย่อข้อมันอันนี้ อืมนั่นน่ะแล้วน้องมึงมึงเบิ่งเอา
โอ้นอกแต่ตายโทรหาตัวหาคนตายกับตาย เอา เพราะว่าเอ็มเด็กจะมาเป็นพ่อโทรไป
แต่กูโทรยังบ่เห็นมันยังบ่ติด
กูโทรหาอีพอแล้วกูโทรหามึง เป็นอะไรก็ดีพอโทรหา
ได้แต่นั่งกอดเข่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> แมงเท่นกับ แม่ไก่ทองโทรมาพี่น้อง อืม